สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วนจ้ะพี่น้อง ได้กระติบข้าวนะคะ ฮ้อนๆ จ้ะ อีแม่ลาวนึ่งให้จ้ะพี่น้องจ้า เลยไปเห็นนะ ไปเห็น <laughs> ไปเห็นอีหยังล่ะคะ ไปเห็นแจ่วปลาแดกจ้ะพี่น้อง แนวมักเจ๊ฟ้านะคะ ถ้ามีปลาแดกนี่เจ๊ฟ้าอยู่ได้ค่ะ ไปอยู่ไสเจ๊ฟ้ากะนะคะ เป็นคนง่ายๆ เด้อพี่น้อง กินง่ายๆ นะคะ ข้าวฮ้อนพอดีมันต้องเข้ากันแท้เด้อพี่น้องจ้า ว่าสิลดความอ้วนบ่ลดจ่อยนะ ความอยากเนาะพี่น้องเนาะ กินแล้วก็ค่อยลดเอานะคะ แนวมันแซ่บพี่น้องเอ้ยนะคะ ลองเบิ่งเด้อ ผู้ใดบ่เชื่อเจ๊ฟ้านะคะ กินข้าวนะคะ บ่ายแจ่วปลาแดก โอ้ยนะคะ ก้อยปลาแดกเลย ก้อย เพิ่นเอิ้นก้อยปลาแดกเลยล่ะค่ะ เพราะว่าแม่ลาวก้อยให้กินนะคะพี่น้อง บีบบักนาวเยาะๆ ใส่ ใส่หมากพริกนะพี่น้อง ซะ ปลาแดกก็ปลาแดกใหญ่ๆ ตอนใหญ่ๆ นะพี่น้อง ปลาแดกปลาน้ำโขงเด้อพี่น้อง เนื้อก็หลาย แซ่บก็แซ่บพี่น้องเอ้ย เว้ามาแล้วน้ำลายไหล กลืนน้ำลายนำเจ๊ฟ้าก็ได้นะคะ กินแล้วก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ลืมนะคะ ลืมฮอดสิลดความอ้วนพี่น้อง พี่น้องจ๋านะคะ ความแซ่บ แซ่บแบบว่าบอกไผบ่ได้นะคะ ผู้ใดอยากจะฮู้จักว่าแซ่บส่ำใด ลองไปซื้อปลาแดกมาปิ้งแล้วก็มาก้อยเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าจะเอานะคะ เป็นปลาแดกนะ ตอนไปซื้อมาแล้วก็เอามาชุบแป้ง แล้วก็เอามาทอดแบบนั้นแฮงก้อยแซ่บ อันนี้คือนะคะ เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะคะ อันนี้คือแม่ลาวนะคะ ก็คือก้อยเป็นปลาแดกนะคะ ล้างแล้วนะคะ เฮาก็เอามาชุบแป้ง แล้วก็เอามาทอดนะคะ ปลาแดกก็จะบ่เปื่อยนะคะ ก็เป็นตอนเหมือนเฮาทอดปลานี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็เอามาฉีกมาฉีกนะคะ แล้วก็เอามาใส่พริกผง ใส่มะนาวนะคะ ปรุงรสไป ใส่แป้งนัวไปนำพี่น้องจ๋า โอ้ย เว้ามาแหละ กลืนน้ำลายนำเจ๊ฟ้าก็ได้นะคะเนาะ เพราะว่าตอนอัดคลิปตอนกินนะบ่เว้าเด้พี่น้องนะคะ เพราะว่าคากินนะคะ ก็เลยบ่เว้าเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็เลยมาบันทึกเสียงทีหลังจ้ะพี่น้องจ๋านะคะ กินแบบใดบ่ต้องตัดต่อพี่น้องนะคะ บ่ได้ขอดังดอกจ้ะ ขอแต่ว่าได้มีคลิปลงช่องนะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้คือนะคะ เทคนิคของเจ๊ฟ้า บ่ได้ซีเรียสอะไรค่ะพี่น้อง ทำเพื่อความเพลิดเพลิน เพื่อความสนุกสนานนะคะ พี่น้องจ๋า นะคะ คนมักเว้านะคะ ขาดเว้ามื้อใดนะ โอ้ย อยู่บ่ได้พี่น้องเอ๋ย ชีวิตของเจ๊ฟ้านะคะ เรื่องกินนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่ค่ะพี่น้องจ๋านะคะ แต่ว่ามักกินแบบวิถีชีวิตบ้านๆ นะคะ กินแบบนี้ล่ะพี่น้อง ไปหาพี่น้องบ้านใดก็แล้วแต่ บ่ต้องหาอาหารเมนูนะคะ ที่ว่าเด่นๆ ดังๆ นะคะ ที่เขากำลังฮิตๆ อยู่แบบนี้ เจ๊ฟ้าบ่มักกินเด้อพี่น้องเด้อ เจ๊ฟ้ามักกินแบบบ้านๆ พี่น้องจ๋า มีตำบักหุ่ง ปิ้งปลานะคะ ปลาแดก ปลาร้าไปแบบนี้ เจ๊ฟ้าก็กินแล้วเด้อพี่น้องจ๋า เป็นคนที่กินบ่ยากนะพี่น้องคะ นะ กินง่ายๆ นะคะ กินง่ายที่สุดถึงอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย เว้ามาแล้วก็ได้เนาะค่ะเนาะ เว้ามาแล้วก็ได้ บ่อยากเว้าเจ้าของพี่น้องนะคะ เป็นคนมักกินอีหลีนะคะ พี่น้องเอ้ย เบิ่งคักๆ เด้อค่ะ เบิดปั้นสองปั้นพุ้นเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บแบบบอกบ่ถืก แบบบ่จักแนวที่จะอธิบายค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ